เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวหนึ่งในสามตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชาคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ คนแรกที่ผมจะหยิบมารีวิวก็คืออุโนะฮานะ เร็ทสึนั่นเองนะ แน่นอนว่าตัวละครคริสต์มาสของชุดนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครเทศกาลธรรมดานะครับ แต่เป็นตัวละคร limited ที่ร่วมกับสงครามเลือดพันปีนั่นเองนะ หรือว่าเรียกง่ายๆเลยเป็นตัวละครสงครามเลือดพันปีที่ร่วมกับเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ก็เนื้อในเนี่ยเป็นตัวละคร limited นะครับไม่ใช่ตัวละครเทศกาลธรรมดา จะอารมณ์เหมือนตู้กาชาชุดว่ายน้ำปีนี้นะครับที่แต่งตัวเป็นตัวละครเทศกาลธรรมดาเลย แต่ว่าเนื้อในเนี่ยเป็นตัวละคร limited เป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีนะอันนี้คือ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวของอุโนะฮานะเนี่ยแล้วก็สามสาวที่มาในตู้เดียวกันเนี่ยเป็นตัวละคร limited นะครับเป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีนั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพรวมของอุโนะฮานะกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้แข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนนะครับ เรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับอุโนะฮานะแน่นอนก็ยังคงเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเวอร์ชันนี้จะออกแบบเป็นตัวละครสีส้มสาย skill เนาะค่า เอส พี ที่เลเวลสองร้อยเนี่ย จะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยเลยนะก็ถือว่าสูงเลยนะครับและนอกจากนี้ตัวของอุโนะฮานะยังเป็นผู้สังหารควินซี่แบบ plus อีกด้วยนะครับตีควินซี่ได้รุนแรงมากๆเลยเนาะและในส่วนของลิงก์ที่ตัวของอุโนะฮานะได้รับเนี่ยจะได้ในส่วนของเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมดไปเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่คือเพื่อนๆต้องเลือดเต็มหลอดนะครับถ้าเกิดเลือดลดแม้แต่หนึ่งหน่วยเนี่ยความสามารถนี้จะหายไปทันทีนะต้องทำให้เลือดเต็มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่ตัวของอุโนะฮานะได้รับกันบ้างนะเริ่มที่ skill passive ก่อนเลยนะครับอุโนะฮานะเนี่ยจะได้ในส่วนของหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะครับเพิ่มความกว้างของ skill ไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สนใจการกาดศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะครับและในส่วนของ ability ที่อุโนะฮานะได้รับเนี่ยจะมีในส่วนของลด cooldown skill ไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเลือดเต็มนะครับบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เพื่อนๆเห็นเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเอา ability ไปรวมกับลิงก์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยกลายเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะมีในส่วนของการไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะสามารถเอาอุโนะฮานะเนี่ยไปยืนแช่บ่ออ่อนแรงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวการติดสถานะผิดปกติเลยมีในส่วนของเบิ้ล hit skill บวกสองแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาอุโนะฮานะไปลง content ตีกิวจะกลายเป็นบวกสามทันทีนะครับเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายบวกหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้นห้าวินาทีเนาะในส่วนของสถานะผิดปกติของอุโนะฮานะเนี่ยเป็นติดเหน็บชานั่นเองนะครับ และต่อมานะครับอุโนะฮานะยังมีโอกาสทำให้เผ่าควินซี่ที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยติดสถานะผิดปกติจากตัวเธอง่ายขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับก็เอามาชนะทางเผ่าควินซี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีระยะไกล สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาอุโนะฮานะไปลงกิวจะเปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับลดค่าป้องกันของศัตรูด้วยนะครับศัตรูที่ถูกการโจมตีจากท่าไม่ตายของอุโนะฮานะเนี่ยจะถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปตีกิวแน่นอนจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะปิดท้ายนะครับเมื่ออุโนะฮานะทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยตัวของอุโนะฮานะจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแน่นอน ability ภาพรวมสมัยใหม่นะความแรงมีชัดเจนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบมาตีกิวได้ดีด้วยเพราะว่ามี ability ในการ support ในการตีกิวนะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เอาไปเล่นในการตีกิวได้อย่างเดียวนะครับเอาไปลงคอนเทนต์ยากๆอย่าง Limit Breaker Quest ก็ได้ขอให้มันตรงเงื่อนไขไปก็พอนะภาพรวมถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบมาสังหารควินซี่ระยะไกลที่เก่งเลยนะครับสำหรับอุโนะฮานะเนาะ ต่อมามาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนสาย skill ขึ้นต้นด้วย เอส พี ก่อนเลยนะครับช่องที่สองเอาเป็น เอฟ ซี เอส และช่องที่สามเอาเป็น เอ ที เค ปิดท้ายนะครับช่องที่หกเนี่ยเป็น เอส พี สามดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับสาย skill เนาะ และต่อมาเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนว่าเครื่องประดับสาย skill เน้นในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณหรือก็คือค่า เอส พี เป็นหลักเลยนะครับหรือเพื่อนๆจะใส่ในเรื่องของเพิ่มความแรง skill ไปก็ได้นะเพราะว่าสาย skill ใช้อันนี้เหมือนกันสำคัญเหมือนกันนะครับไอตารองหัวหน้าหน่วยที่แบบ awake มาเนี่ยอันนี้คือดีมากๆแนะนำให้ใช้กันนะสำหรับสาย skill นะขึ้นอยู่กับเผ่าด้วยนะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไปใส่เผ่าอื่นนะครับต้องให้มันตรงเผ่าด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นของดีเลยสาย skill แน่นอนจัดของง่ายๆเน้นในเรื่องของ เอส พี เน้นในเรื่องของความแรง skill ไปเป็นหลักนะและในส่วนของลิงก์ตัวละครนะครับอันนี้ผมจะเน้นในส่วนของลด cooldown skill เป็นหลักนะครับเอาลด cooldown skill ที่มันได้ความแรงต่างๆเข้าไปนะซึ่งในกรณีนี้ผมใส่เป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรงต่างๆเข้าไปแล้วก็ลด cooldown เข้าไปด้วยนะอันนี้ใช้งานทั้งสองความสามารถเลยนะครับและก็ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้งานสอง ability นี้ก็คือเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับและอันที่สองเนี่ยผมใช้เป็นในเรื่องของ เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่มันติดเหน็บชาอยู่นะ ตัวของอุโนะฮานะเนี่ยมีสถานะผิดปกติติดเหน็บชานะครับ พร้อมกับเพิ่มโอกาสให้เผ่าควินซี่มันติดง่ายขึ้นอีกด้วยนะ ผมเลยมองว่าผมเอาไปตีควินซี่เป็นหลักเนี่ยยังไงมันก็ติดเหน็บชาซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลยจัด ability นี้มา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชื่นชอบนะครับ เผื่อเอาไปเล่นกับเผ่าอื่นมันไม่ได้ติดง่ายเหมือนควินซี่ไง เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นในเรื่องของใส่ค่า เอส พี ดิบๆไปก็ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยไม่มีเงื่อนไขบวกค่าตั้งต้นไปเลย สองร้อย หน่วยนะครับ อ่า มันไม่ได้บวกแค่ สองร้อย หน่วยอย่างเดียวนะ เพราะไอ้ สองร้อย หน่วยเนี่ยมันเป็นค่าตั้งต้น เดี๋ยวมันจะเอาไปบวกกับของอื่นๆที่เพื่อนๆใส่เข้าไปอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเช่นกันนะ หรือเพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้เช่นกัน เอาให้มันสอดคล้องกับที่เพื่อนๆเล่นตามสไตล์ หรือว่าให้มันสอดคล้องกับดัน อย่าง Limit Breaker Quest เนี่ย บางทีก็เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกไปใส่แบบเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินอะไรพวกนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสำหรับ ability น้ำหอมนะครับ มาดูในส่วนของ gameplay ของอุโนะฮานะกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติเนาะ การโจมตีปกติของอุโนะฮานะจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะ เป็นการปากล่องของขวัญไปข้างหน้าสี่ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการโจมตีข้างหน้านะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ จะเป็นการโจมตีกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่สามนะครับ เป็นการโจมตีทั้งจอเนาะ
いただけましたか？
เรามาดูในความสามารถของปุ่ม อี เอ็กซ์ กันนะครับ ในส่วนของปุ่ม อี เอ็กซ์ ของอุโนะฮานะเนี่ยจะเป็นการโจมตีรอบๆพร้อมกับ heal ทุกคนในปาร์ตี้นะ ซึ่งไอ้ปุ่ม อี เอ็กซ์ เนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูติดช็อตด้วยนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันทำไมตายกันบ้างนะครับ
ご苦労様です。あら、今年も無事皆のもとへ届けますよ。
เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมกดลงมาเนี่ยจะเป็นดันน้ำหอมใหญ่นะ ก็ monster เป็นเผ่าควินซี่ด้วย easy กว่าเดิมเยอะนะ เออเนี่ยกดไปแป๊บเดียวจะหายหมดละ <laughs> เออ skill สองอุโนะฮานะเนี่ยกว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ มันเป็นการโจมตีแบบกว้างๆอ่ะ เวลาตีกิวก็ monster หายหมดเลยอยู่ตรงกลางอ่ะ เออนี่มัน monster มันแอบเหรอ เออนึกว่า monster อยู่ตรงนั้นนะเนี่ยปุ้มเห็นปะเห็นปะอ้าวทำไมไม่หายวะ สงสัยทางมันยาว ถ้าเป็นตีกิวเนี่ยคือคุณอยู่วงกลางเนี่ย monster มันหายแบบ หายหมดอ่ะเออผมกดไปอ่ะนะครับเออ skill สองนะมันกว้างเลยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเมื่อกี้ไม่หาย <laughs> อุตส่าห์จะโชว์นะกลายเป็นโชว์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยความกว้างไม่พอนะแต่จริงๆมันเป็น skill ที่กว้างนะต้องบอกวันนี้ skill ที่สองเนี่ยเออมันไม่ได้แคบขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้แบบแค่เป็นวง barrier ไม่ใช่นะมันกว้างกว่าที่เราคิดไว้นะครับอ่า skill สามก็ทั้งจอภาพรวม gameplay เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับมันมีความกว้างชัดเจนเล่นง่ายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะถ้าไม่ตายก็สวยเลย นี่
ご苦労様です。あら。
นี่คริสต์มาส
今年も無事、
อันนี้คือปู่เกียริวไซหรือเปล่าซานตาคลอสเนี่ย
皆のもとへ届けますよ。
<laughs> เออหนวดคล้ายอยู่นะ
ゆっくりおやすみなさい。
มาเดี๋ยวเรามาเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปเล่นในส่วนของการตีกิวนะอ่าเดี๋ยวผมมีตีกิวให้ดูอีกทีนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เรามาเล่นดันที่มันยากกว่าเดิมกันหน่อยก็คือดันโบนัสเก็บแต้มนะครับดันนี้ monster มี super armor แล้วก็เลเวลสองร้อยถึกๆหน่อยแต่ว่าแต่ว่ามีแต่อยู่คืออุโนฮานะเนี่ย เขาได้โบนัส มันก็จะแบบยุ่ยเลย <laughs> เพราะต่อให้ไม่มีโบนัสเนี่ยมันก็ยุ่ยอยู่แล้วนะเออ monster เนี่ยมันมันรับอุโนฮานะไม่ไหวหรอกนะครับยิ่งเป็นเผ่าควินซี่ด้วยเนี่ยแบบ ผมบอกเลยช็อกเลยควินซี่เจออุโนฮานะเนี่ย <laughs> ชนะทางมากๆนะครับพอมีโบนัสเนี่ยมัน ระเบิดระเบ้อกว่าเดิมเยอะเลยเออ นี่ตีป่ะ เออ ไอ อี เอ็กซ์ move ของอุโนฮานะเนี่ยผมใช้แล้วมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะคือกดแล้วเนี่ยมันต้องรอเห็นไหมกว่ามันจะหมุนตัวได้ สักพักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ใช้ในจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช้เสร็จรีบกด dash นะเผื่อโดนตีสวนนะครับเออบางทีมันขยับไม่ได้นะไม่ใช่บางทีทุกครั้งแหละเวลาเพื่อนๆกดปุ่ม อี เอ็กซ์ move เนี่ย ตัวของอุโนฮานะมันขยับไม่ได้มันไม่ได้แค่แบบบังแอนิเมชันอย่างเดียวแต่ว่ามันขับเขยื้อนไม่ได้เลยนะครับให้กด dash ทันทีนะครับ อ่ะทำให้ตายอีกทีนึง
ご苦労様です。あら。
นะถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่านะครับสำหรับอุโนฮานะเนี่ยตัวนี้ตีกิวเก่ง
今年も無事、皆のもとへ届けますよ。
นะเออเอาไปเคลียร์ content ควินซี่ได้เก่งเลยใครที่ขาดผู้สังหารควินซี่ระยะไกลเนี่ยตอบโจทย์มากๆอุโนฮานะ
ゆっくりおやすみなさい。
สวยด้วยเออ เอาล่ะต่อมาผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของการตีกิวกันบ้างนะครับครั้งนี้จะเป็นในส่วนของการตีกิวควินซี่ระดับพิเศษก็คือระดับ Nightmare นะเป็นระดับที่ยากที่สุดในณปัจจุบันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุโนะฮานะหนึ่งทับห้าเท่านั้นนะครับไปโซโล่เดียวๆ Nightmare จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะตัวผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ
始めましょう。
มาเพื่อนๆมาดูกันนะครับหนึ่งกับห้า solo Nightmare นะผมก็เพิ่งเคยจะลองนะครับนี่เพิ่งจะลองเลยนะ ไม่เคยเหมือนกันว่าเป็นยังไง <laughs> เอารอนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมขอรอ boost หมดก่อนนะเผื่อแบบเดี๋ยวไปเก็บ monster เขาตายหมดเดี๋ยวซวยโอเคได้ boost ละ นะผมกลัวแบบ skill มัน monster ตายหมดไงเออแล้วมันไม่มีทำอีกฝ่ายได้ boost ซวยเลยอ่ะอันนี้รอเหมือนกันนะน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ โอเคหมดละ อืม อืมสาดรัว สาดรัว สาดรัวนะอ่าถอยบอล boost หมดหมดโอเค ได้ต่อ <laughs> อ่ะกด อี เอ็กซ์ move ไปเลย หนึ่ง สามเมื่อกี้เราเพิ่ง boost ไปนะเราก็กด skill ไปได้เลยไม่ต้องกลัว โอเคถอย boost หมดยัง หมดอีกฝ่ายหายช็อตโอเค skill หนึ่งป่ะเอ้ยจะทันไหมเนี่ย ดูตรงแล้วเหมือนไม่น่าจะทันเลย อ่ะทำไมตาย
ご苦労様です。
มา จะทันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
今年も無事
<laughs> เออคิดว่าน่าจะทันอยู่บ้างตัวสุดท้ายมันสีม่วงใช่ป่ะโอเคตัวสุดท้ายสีม่วงว่ะทันทันทันแบบนี้ทัน
皆のもとへ届けますよ。
โอเคหนึ่งทับห้า solo Nightmare ได้นะอาจจะตึงๆนิดนึงแต่ ไม่ได้ยากอะไรมากแค่คุณรอ boost เอช พี ถ้าคุณเล่นเป็นทีมอะยังไงก็ easy อยู่แล้วอันนี้หนึ่งทับห้า solo Nightmare ถ้ามีทีม easy กว่านี้เยอะครับคนดู
支度は整いましたか？さあ、皆が待っていますよ。
เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะครับสำหรับอุโนะฮานะในเวอร์ชันนี้นะเป็นตัวละครระดับ top ในการสังหารควินซี่ระยะไกลนะครับแน่นอนตัวนี้เนี่ยออกแบบมาช่วยตีกิวเป็นหลักเลยเพราะว่ามี ability ในการ support ในการตีกิวเผาควินซี่ระยะไกลเข้าไปด้วยนะครับและนอกเหนือจากนี้นะหลายคนที่สงสัยว่าตัวมันได้แค่ตีกิวหรือเปล่าตามที่ผมบอกไปต้นคลิปแหละครับตัวมันเก่งขนาดนี้มันไปเล่นคอนเทนต์อื่นก็ได้ Limit Breaker Quest เนี่ยไม่มีปัญหาขอให้มันตรงโบนัสก็พอนะครับแน่นอนว่ามันผ่านทั้ง Limit Breaker Quest ผ่านทั้งตีกิว Nightmare ไอ้พวกดันอื่นๆเนี่ยพวก raid บง raid boss ไม่มีปัญหานะมัน easy กว่าดันที่ผมว่ามาเยอะเลยนะครับตัวของอุโนะฮานะเนี่ยแรงพอที่จะพาผ่านได้อยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่รุนแรงเล่นง่ายนะ gameplay ไปในทิศทางที่ดีภาพรวม ability ก็ถือว่าใช้ง่ายมีความรุนแรงถือว่าเป็นอีกหนึ่งร่างที่ออกแบบมาได้เก่งเลยและที่สำคัญนะครับตามที่บอกนี่ไม่ใช่เทศกาลคริสต์มาส ธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นสงครามเลือดพันปีร่วมเข้าไปด้วยนะเป็นตัวละคร limited นะตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเป็น limited ผลสุดท้ายเป็น limited เฉยนะเป็นสงครามเลือดพันปีเฉยเลย <laughs> เออนะรู้สึกแบบหลังๆสงครามเลือดพันปีเนี่ยมันขายบ่อยเหลือเกินนะติดต่อกันหลายเดือนแล้วนะน่าจะเอาเทศกาลธรรมดาธรรมดามาคั่นซะบ้างนะอันนี้กลายเป็น limited เฉยเลยนะทุกคน และแน่นอนว่าพอเปิดเผยว่าเป็นตัวละคร limited เนี่ยมันเพิ่มมูลค่ามันเพิ่มน้ำหนักในการตัดสินใจที่จะเปิดตู้นี้เข้าไปอีกผมอยากให้มองในส่วนของการใช้งานเป็นหลักนะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครที่มันเคลียร์เผ่าควินซี่ดีๆอยู่แล้วนะในการสังหารควินซี่ระยะไกลเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาอุโนฮานะก็ได้แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าแตกต่างกันมากนะระหว่างอุโนฮานะ กับอุนคิโอล่าฟิวเจอร์หรือว่าโทชิโร่ฮาโลวีนเนี่ยไอสองคนนั้นมันเป็นตัวละคร top ๆในการตีควินซี่ระยะไกลเหมือนกันไงแต่ว่าความสามารถเนี่ยความเก่งกาจของไออุนกับโทชิโร่เนี่ยมันห่างกับอุโนฮานะเยอะมากๆเพราะอุโนฮานะเนี่ยหนึ่งทับห้าโซโล่ตีกิวระดับยากสุดก็คือระดับ Nightmare ไหวนะครับไอสองคนนั้นทำไม่ได้แน่นอนต่อให้มันมีคัมภีร์มากกว่าหนึ่งทับห้าเลยก็ยังเทียบอุโนฮานะไม่ได้ในการตีกิวควินซี่ระยะไกลนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆหวังว่าจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆได้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยเนาะและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะส่วนอีกสองคนที่เหลือเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวมาให้รับชมแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ